ค่ะ วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุงไทย ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดบริเวณศูนย์ เด็กๆพร้อมไหมคะ ไปเลยเดินไปก่อนนะ ไปไปทางนู้น หยิบเอาถุงก่อนหยิบเอาถุงก่อน
เอาถุงค่ะหยิบเอาถุงเร็ว
นี่นี่นี่เอาถังขยะด้วย
เดินมาลูกเดินมา
เดินเดินไปมาเดินถังขยะเลย
เดินมาเร็วๆเดินมาค่ะ
เดินไปเดินไป
น้องบีมเดินมา
อืม
เอาหยิบใส่ค่ะหยิบใส่น้องบีม หยิบใส่ ให้เพื่อนหยิบใส่ลูก
ใส่นี่ใส่นี่ก็ได้เออ
จ้าหยิบใส่แล้วเดินมาค่ะเดินมา
ไป เดินไปเดินไป อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน
เอามากวาดใบไม้ก็ได้ลูก
พี่บีมก็รีบไปเนี่ยให้เขาถือ
เก็บมาใส่เลย
เอามาใส่ถังเอามาใส่ถังพี่เดว
ใส่ถังพี่เดียวไป
อ่ะพี่แดนมาใส่ถังเร็ว มาใส่ถังขยะตรงนี้เออใส่โอเคโอเคป้าเก่งจังเลยหยิบใบไม้ด้วยหยิบใบไม้ด้วยก็ได้เออ อ่ะทีนี้เราเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
มาเลยมามา มามาลูกมา
ยืนรอก่อนยืนรอกวาดด้วยน้องบอกว่ากวาดด้วยไม่กวาดก็กวาดเลย
น้องมีมา
กวาดเอาน้องอบก็กวาดแล้วไม่กวาดกวาดใบไม้
เอามาใส่ กวาดใบไม้ได้ลูกเก็บใส่เก็บใส่